สวัสดีครับ เช้านี้เรามาสำรวจแปลงกัน หลังจากหยอดเมล็ดไปได้สองวัน แถวนี้อากาศค่อนข้างเย็น ตอนนี้ แปดโมงยี่สิบแปดนาที อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสาม องศา ช่วงหน้าหนาว ข้าวโพดจะงอกช้ากว่าปกติ แปลงแรกหยอดเมล็ดไปได้สองวัน วันนี้เข้าเช้าวันที่สาม ยังไม่มีงอกขึ้นมา ดินชื้นพอสมควร เริ่มมีหญ้าขึ้น ช่วงหน้าหนาวนี้ ข้าวโพดจะงอกช้ากว่าปกติ วันนี้ตอนเช้ายังไม่เปิดน้ำ ช่วงบ่ายมาดูอีกทีท้ายแปลงดินก็ยังชื้นอยู่พอสมควร มาดูแปลงที่สองกันครับ แปลงที่สองเพิ่งวางระบบน้ำหยดไปเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ปล่อยน้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน ดินเริ่มชื้น วันนี้วันอาทิตย์จะหยอดเมล็ดในวันศุกร์หน้า หน้าแล้งดินค่อนข้างแห้ง เลยต้องปล่อยน้ำให้ดินชุ่มสักประมาณวันสองวันก่อน สังเกตว่าช่วงระหว่างกลางร่องน้ำหยด ก็ยังแห้งอยู่ แปลงที่สามยังไม่ได้ ปั่นโรตารี่ ต้องไถ ผานสี่เพิ่มอีก นิดหน่อย มาดูตารางงานข้าวโพดหวานสำหรับอาทิตย์หน้ากันครับ โดยใช้ Google Sheets ซึ่งวิธีใช้ จะ อยู่ใน คลิปก่อนหน้านี้ งานที่ต้องทำ สำหรับข้าวโพดหวานแดง อายุ เก็บฝักประมาณ หกสิบ วัน มีการเตรียมแปลง จนกระทั่งหยอดเมล็ดและการทำงานหลังจากหยอดเมล็ดตาม รายละเอียด สำหรับเดือนนี้จะปลูกสามแปลง แปลงแรกกำหนดออกหมายวันที่ สิบเก้า กุมภา เก็บฝักวันที่ เก้า มีนา แปลงที่สองกำหนดหยอดเมล็ดวันที่ สิบห้า มกรา ออกหมายวันที่ ยี่สิบหก กุมภา เก็บฝัก วันที่ สิบหก มีนา แปลงที่สามสำหรับเดือนนี้ กำหนดหยอดเมล็ดวันที่ ยี่สิบห้า มกรา ออกหมายประมาณวันที่ แปด มีนา กำหนดเก็บฝักวันที่ ยี่สิบหก มีนา สำหรับช่องนี้คืออายุ ของวันนับจากวันหยอดเมล็ด แปลงแรกหยอดได้สองวัน วันนี้วันที่ สิบ มกรา เหลือ อีก ห้าสิบแปด วันจะเก็บฝัก สำหรับแปลงที่สองยังไม่ได้หยอดเมล็ด เหลืออีก ห้า วันจะหยอดเมล็ด แปลงที่สามอีก สิบห้า วันจะหยอดเมล็ด มาดูตารางสำหรับแปลงแรกกันครับ แปลงที่หนึ่ง งานที่ทำไปแล้ว ทำไว้เป็นสีเขียว คือหยอดเมล็ดข้าวโพดไปเมื่อสองวันที่แล้ว กำหนดงานต่อไปคือการฉีดยาป้องกันหนอน คือนับสิบวันจากวันหยอดเมล็ด แปลงที่สอง เมื่อวานวางระบบน้ำหยดไปแล้ว เรามาอัปเดตตารางกันครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวเพื่อให้ดูง่าย งานต่อไปคือวันที่สิบ จะหว่านปุ๋ยรองพื้น เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้น จะต้องหว่านปุ๋ยรองพื้นในวันนี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะไปหว่านปุ๋ยรองพื้นกันครับ แปลงที่สาม สำหรับเดือนนี้จะทำแค่สามแปลง แปลงที่สาม ไถแปล ในวันพรุ่งนี้ไถเพิ่มอีกนิดหน่อย เปลี่ยนเป็นสีเหลือง อันนี้ยังไม่ได้ทำ เปลี่ยนกลับ วันต่อไปคือวันพรุ่งนี้จะต้องไถแปลด้วยผานสามสำหรับแปลงที่สี่ แปลงที่สี่เดือนนี้ยังไม่ได้ทำอะไร จะไถแปลผานสามวันที่ยี่สิบสองมกราคม ปั่นโรตารี่วันที่ยี่สิบเก้ามกราคม คืออีกสิบสองวันถึงจะไปไถผ่านสาม แปลงที่ห้า แปลงที่หกจะทำช่วงเดือนหน้า สำหรับเดือนนี้ก็จะมีงานเพียงเท่านี้ แปลงที่สองตอนบ่ายจะไปหว่านปุ๋ยรองพื้น ก็จะหว่านปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ประมาณแปดกิโลสำหรับ สองพัน ต้น เดือนนี้ก็จะมีงานแค่สามแปลง กำหนดเก็บฝักก็เริ่มตั้งแต่วันที่เก้ามีนาสรุปงานแปลงข้าวโพดหวานสำหรับอาทิตย์หน้า แปลงที่หนึ่งยังไม่ต้องทำอะไร เพราะกำหนดเป็นวันที่สิบแปด อีกสองอาทิตย์ถัดไป แปลงที่สองจะหยอดเมล็ด วันศุกร์ที่สิบห้า วันนี้จะไปหว่านปุ๋ยรองพื้น แปลงที่สามไถแปลด้วยผานสามวันที่สิบเอ็ด คือในวันพรุ่งนี้ สำหรับอาทิตย์หน้าก็จะมีงานเพียงเท่านี้